สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมช่อง PYX นะครับและในคลิปนี้นะครับผมก็ได้เล่น M9 เกาะ 6 นะครับผมตาม donate นะครับจากคุณ JJJJ นะครับผมต้องบอกก่อนนะครับว่าเป็นการทำร้ายกันอย่างมากเลยนะครับผมเพราะว่าผมไม่เคยเล่น M9 เลยนะครับผมแต่พอได้ลองมาใช้ปืนนี้แล้วมันอาจจะต้องมีการเปลี่ยนความคิดนิดหนึ่งนะครับผมเพราะว่าปืนมันเนี่ยค่อนข้างที่จะดีเลยก็ว่าได้นะครับผมในระยะประชิดนะครับผมเพราะว่าระยะปืนมันแค่30 เมตรกว่าๆเองนะครับแต่ว่าในคลิปนี้นะครับผมจะไม่สามารถ entertain ได้หนักมากนะครับเพราะว่า นั่นแหละครับทุกคน <laughs> ก่อนเริ่มดูคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปเริ่มดูคลิปกันเลยดีกว่าครับผมไปสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Arena Breakout ราคาถูกนะครับผมลดสูงสุด 30% นะครับใช้เพียง UID เท่านั้นให้นึกถึงเพจ ZGoldTH บริการไวปลอดภัยและมั่นใจได้ถ้าหากคุณกำลังมองหาร้านเติม Battle Pass ราคาถูกนะครับผมจาก189 บาทเนี่ยเหลือราคาเพียง165 บาทเท่านั้นนะครับผมหรือว่าจะจัดแบบพาร์ทพรีเมียมก็ได้นะครับจาก559 บาทนะครับเหลือเพียง470 บาทเพียงเท่านั้นนะครับสำหรับ Battle Pass หรือว่าคุณกำลังที่จะจัดตู้เซฟนะครับเซฟ4ช่องนะครับจาก110 บาทนะครับเหลือเพียง99 บาทและเซฟ6ช่องนะครับจาก335 บาทเหลือเพียง280 บาทเท่านั้นนะครับผมหรือต้องการที่จะขายของในตลาดให้มากกว่า8อย่างนะครับกลายเป็น16อย่างและขยายการวางขายต่อสัปดาห์นะครับจาก500กลายเป็น700แบบผมนะตอนนี้นะครับผมเพียงแค่จัดแพ็กสิทธิพิเศษนะครับจากราคา189 บาทนะครับเหลือเพียง163 บาทเพียงเท่านั้นนะครับผมโคตรถูกเลยถ้าสนใจแพ็คไหนก็ทักไปคุยในเพจได้เลยนะครับลิงก์ใต้คลิปนะครับผมอย่าลืมไปจัดกันเยอะๆนะครับทุกคน
คนดิวจะไม่
สุดจัดครับเซต6ปืนยิงมด <laughs> คอนเทนต์ครับคอนเทนต์เรียกปืนยิงมดว่ะไอคนที่โดนผมยิงตายนี่เป็นมดนะคนดูว่านะผมไม่ได้ว่านะ พร้อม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 โอ้เอาเลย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 
เล่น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 
เอาเลย
มีไม่เกิดเลยเฮ้ย
เฮ้ยอย่าวิ่งติดกันไปแล้ว
เอาแล้วเริ่มยิงแล้ว
มีเกิดมีเกิด
มีใช่ไหม
มี
หน้าไหนอ่ะ
หินหน้าผม
อะไรละ
ตายหนึ่งไอ้เหี้ยปืนยิงมดไปดิมึงอะเซตห้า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 
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
สวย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 ไอ้เหี้ยหมวกห้าโดนปืนยิงมดมาดิก็มาดิใช่ป่ะคนดูใครหมิ่นวะใครหมิ่นปืนผมวะ ไหนว่ามาอีกดิ
หมดแล้วเหรอ
เอาแล้ว
หมดแล้วเหรอ
สองตัว
ตัวเดียวเหรอ
ใช่เหรอโอ้จบแล้วดูดิทุกคน
ลองเลย
เอ้ยหมวกห้าดำด้วยเอ้ย F 2000
เอ้ย ไปอาบน้ำมารอดไหมเฮ้ยคุณเจเจรอดครับยิงคนไปหนึ่งครับตาที่แล้วก็เลยถามคุณเจว่าจะให้เล่นอีกไหมคุณเจเจไม่ตอบก็เลยเอามาเล่นอีกรอบครับไอ้ โคตรเวอร์
ได้ F 2000ฟรี F 2000ฟรี
เสียง
อ๋อ F 2000โอ้
ไม่ดังครับไม่ดังไม่ดังไม่ดังใครหมิ่นปืนผมวะเขาดูเซต5หมวก5 M9 มันของแท้แต่แค่ระยะยิงมันน้อยไปนิดนึง
ปืนอะไรนะเพื่อน
M9
P9
อืม
ลุยต่อ
โห
ลุยต่อลุยต่อตัดคลิปเลยปืนนี้ก็ดีเหมือนกันนะได้ตัวเดียวครับได้ตัวเดียวครับได้ตัวเดียวได้ตัวเดียว
เสียงแทบไม่ได้ต่างกัน
มันเป็นระยะปืนด้วยไง M9 ลงคลังแสงนี่
ดู F 2000 ด้วย
เรดาร์เหรอ
อืม
แล้วผมไม่ได้เอาหลอด
มัน
ใช่
แดงมา
มียิงอยู่นะล่าสุดอ่ะ
เลยด้านนี้
เฮ้ยระเบิด
โอ้ตกตกแตก
เฮ้ยไอ้นั่นมาไอ้นี่มาลงนามาลงนามา
เฮ้ยลงนาลงนามา
เล่นก่อนก็ดีนะลงนา
เฮ้ยมีคนยิงใส่ผมคนยิงใส่
โคตรเสี่ยวเลยพูดเลย ทางนี้เจ็บมาก
ผมไม่เห็นนะตอนเนี้ย ผม stamina ไม่ได้เอาหลอดแดงมาว่ะ
กูเล็งหอละ หอไม่น่ามี พี่เอาหลอดแดงผมไหมผมจะเล่นก่อน
ผมระเบิดไป ไปหนึ่งปอนหนึ่งกูปูระเบิดไป
อุ้ย
ตาย
ตายใช่ไหมกี่ตัว
ตัวเดียวตัวเดียว
ใครอยู่บนหัวเราอ่ะคุณทอมมี่
ไม่ใช่พวกเราครับ
ไม่ใช่บอทด้วย
เดินไป
บนหัวผม
ตีแล้วแต่ว่า ไม่น่าทำอะไรได้ ตรงนี้ ย้ายที่กัน อุ้ยเฮ้ย
หลังเข้า
กำแพงตายไหม
ไม่ตายไม่ตายไม่ตายM9 กูยิงไม่ได้ระยะไม่ถึง
เป็นครับ
เอาตายตายดิมึงอะ เหี้ย
มันล้มมันล้มตามนี้เพื่อน
เออส้มเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรปล่อยได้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 เออมึงมาดิ ไม่ติดว่าเมียกูนอนกูตะโกนลั่นบ้านแล้วเนี่ย ไอ้เหี้ยเอามาดิไอ้
ถามจริงนี่ถามไม่ตะโกนนะเนี่ย
ไม่ตะโกนไม่ตะโกนพี่
ความนะความนะความยาวนะ
โอเคโอเคปั๊มได้ปั๊ม บนหัวผมไม้ตรงเฮ้ย
ไม่
มึงมาดิมึงมาดิมึงมาดิมึงมา มึงมามึงวิ่งมาเลยเฮ้ยมึงวิ่งมาเลย
ไอพีเก้า
อันไว้เพื่อนอันไว้
ไอพีเก้าแต่ว่าอุ้ยน่าจะบอท
ใช่ป่ะคุณเจเจของมันของแท้
มันหลายตัวเลย เคบอท
แต่เกาะแตกแล้วนะของแท้ขออัด
โอ้โหเยอะเกินเยอะมากเยอะมาก
ถอยมาถอยมาก่อนถอยมาก่อน
เยอะมาก
บอดสายยงเหลืองเหรอเอาไปไกลๆทำตัวอยู่เอามันไปไกลๆเอามันไปไกลๆความอารมณ์แรงเสียงดังไม่ได้อุ๊ยอะไรอะนินจาเต่าเหรอ
ไปไกลๆเลย ปาระเบิด
ไอ้เหี้ย
ชิวชิวชิว
นารุโตะไอ้เหี้ยนารุโตะเฮ้ยใครเอามันมาไอ้เหี้ยกูต้มตัวอยู่
เจอ
โอ้โอ้ไอ้เหี้ยเฮ้ยใครเอามา
มันเดินไปหาพี่ผมหนีไม่ได้หนีไปทางพี่ด้วย
โอ้ชิบหายแล้วช่วยด้วย ช่วยด้วย ไอ้เหี้ยช่วยด้วย
เสียงระเบิดควันแบบชิวชิวชิวเลย
ช่วยด้วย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  ไอ้เหี้ยช่วยด้วยช่วยด้วย
ตรงนี้ทิ้งกระเป๋าว่ะเพื่อน
เฮ้ยช่วยด้วย
อะไร
ช่วยด้วยช่วยด้วยครับไอ้เหี้ยคนกูสู้บอทกูไม่สู้
โหกอหก
โอ้หมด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 
แม่งเหลือศูนย์แล้วอ่ะเสียดายว่ะ
อารมณ์แบบอยากตะโกนอะ
อะไรละ
มันได้แค่นี้ทุกคนมันได้แค่นี้ limit อะหากยิงระยะไกลกว่านี้คือดีเลยโอ้เมื่อกี้เห็นผมยิงเล็งปะ ผมเล็งแบบลอยฟ้าทุกคนไอ้เหี้ยแต่มันก็น็อกเนาะใครเนี่ยโอ้ช่วยเคลียร์สายยงเหลืองหน่อยครับ
เอ๊ะ 7S อีกตัวหนึง
มีปืนอยู่มีปืนอยู่ โอ้โหกูไม่ได้ซ่อมตัวแล้ววันนี้ ขอซ่อมตัวนะยังไม่ได้ซ่อมสักส่วน เฮ้ยใครมาข้างหลังอะ เฮ้ยใครอะ
ไหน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 โอ้โห คนนะ
ข้างในมีอีกว่ะ
เฮ้ยใครยิงอ่ะเฮ้ยใครยิงผมอ่ะเฮ้ยปั๊มไอ้เชี่ยปั๊ม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ปั๊มเหรอเพื่อน
เออปั๊มยิงปั๊มยิง
โอ้เกือบตายเกือบตายเกือบตาย
มีใกล้นะมีใกล้ด้วยนะมีใกล้ด้วยนะ
ตายหนึ่งปั๊ม
ไม่ใช่ไม่ใช่มีใกล้ใกล้ใกล้ตรงนี้คุณทอมมี่ซ้ายมือซ้ายมือ โอ้แล้วปืนกูจะได้ปะเนี่ย
ซ้ายมือ
ตรงไหนวะ
ซ้ายมือซ้ายมือซ้ายมือมันวิ่งมาตอนแรกมันหยุดไปแล้ว
เฮ้ย
หลังบอท
โอเค
ยิงปั๊มตายไปหนึ่ง
เออตรงรถถังปอนรถถังรถถังรถคันเดิมเลยเพื่อนที่มึงโดน MP5 วันนั้นอะจำได้ปะกลางถนนอะ
อ๋อ
เออ
โอเคเดี๋ยวกูเนตไป
ได้เน็ตไปเน็ตไปเน็ตไป
ถ้าอยู่ตาย
ถ้าอยู่ตายใช่ไหม
เสียงร้องเอื้อ
ใช่เหรอมีเสียงร้องด้วยเหรอ
ใช่เหรอ
ใช่
โอเค
เสียงเอื้อ
เกาะ
น่าจะหมดป่ะตอนแรกมันมีเราฆ่าไปสองใช่ไหม
เอาจริงๆวะ เกาะผมแตกเรียบร้อยแล้วว่ะตอนนี้ผมกันอะไรไม่ได้แล้วไอ้เหี้ยอยาก
เกาะห้าในกระเป๋าไงยศน้องชาย
เออใช่พี่ชายถูกต้องถูกต้องผมอยู่ตรงนี้นานแล้วยังไงซ่อมตัวประมาณ10
ผมได้
หมดแล้วมั้ง
นาทีแล้วเนี่ยตรงเนี้ยยาหมดเกลี้ยงผ่าตัดก็หมดอนาถจังวะชีวิตนี่ไง
คุณแบงค์
คนดูผม
เจอ
เฮ้ยไม่มีนะ
ใช่เหรอแล้วร้องเอื้อที่ไหนอะปอนหลังรถเปล่า
เออมันเอื้อมันร้องเอื้อ
กูโดนยิง
ที่ไหนฝั่งไหนเลข
ไม่รู้ทิศไม่รู้ทิศเก็บเสียงเก็บเสียงไม่รู้ทิศไม่โดน
แค่กระสุนผ่านใช่ไหม
มันฟิวฟิวฟิวกระสุนตก
หอคอยมีไหมหอคอยมีไหมเช็คหอคอยหน่อย
หอคอย
ไม่มีหน้าฝั่งนู้นเพื่อนฝั่งทางปั๊มมากกว่า
ฟิวฟิวฟิว
เออมันยิงมากระสุนตกเพื่อน 100% มั่นใจ
ได้เดี๋ยวขอทิ้งของก่อน ไปปะพี่เบนซ์ ไปนะ
ร้อง
อยู่ไหมตอนนี้ปอนกูวิ่งมาแล้ว
ไป
ไม่รู้
อุ้ยได้ยิน
เนี่ยเจ็บเจ็บกูเจ็บข้างหลังข้างหลัง
ได้ยินตรงนี้65 65 65
เฮ้ยข้างบนข้างบนชั้นสอง
ข้างบนเหรอ
ตรงหลังคาเลย แตก
ตาเอา
โอ้
โอ้
ยิงกูนะ
เฮ้ยมีอีกเหรอปอนมีอีกระวังรอกูวีหนึ่งวีหนึ่งวีหนึ่ง
ใช่เหรอ แป๊บนึงปั๊มขาเพื่อนใจเย็น
ตายโอ้
โอ้
อู้ อู้
จะอยู่ตรงนี้เลยกูไม่ได้ยินเสียงเพื่อน
กระสุนเข้าหน้าเฉยเลยไอ้เหี้ยกูหักอีกแล้ว
เฮ้ยเพื่อนทำไม M9 มันบวกแรงดีอย่างวะ
โอ้ยเหี้ยเกาะ5 MC
อะไรอ่ะปืนยิงมดไหมล่ะ
โอ้ย
เติมเกมกับเพจไหนดีครับอยากเติมเกมก็ต้อง ZGoldTH นะครับโอ้อยากขายเหมือนกันแต่เสียงได้แค่นี้วะนี่นะ
หมดแล้วล่ะ
ZGoldTH นะครับสำหรับใครอยากเติมเกมนะครับผมลดสูงสุด
มันวิ่งไปจากไหนวะนะ
30% นะครับอย่าลืมไปจัดได้ที่ ZGoldTH นะครับผมแพร่สนามเพื่อนแพร่สนาม
โอ M4
ผมเพิ่งรู้ว่ามีซ่อมกระดูกไม่เสียเลือดด้วยควรเอาใส่ไว้ใน safe ครับเพราะว่ามัน จะแบบลดมันแพงอ่ะเอาง่ายๆจบเอาไงกับเกมนี้ดีวะตานี้เอาไงดี
ดีไหมดีไหมเกาะเกิดผมไปหมดแล้วเลย
ลีลี
เออเกาะผมก็แตกไปแล้วเนี่ย6ครบแล้วของทุกอย่างไอ้เหี้ย
อืมรีเถอะ
M9 ก็บอกเดี๋ยวออกกี่บาทวะเนี่ยแล้ว
โคตรเถื่อนอ่ะบอกเลย
มันเข้า scope ไวมากเลยนะเพื่อนประเด็นอะเน
ใช่เหรอี่
ยพี่เบนซ์ดูดิ จะให้ไม่ยิงทันได้ไงวะพี่ดูดิวิ่งวิ่งอยู่นะปึ๊บ เนี่ยดูดิ เข้าเลยเนี่ย
เล็งติดมือเลยปะ
เออเล็งคือเล็งปุ๊บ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 ไปเลยอะ ตายปะ
ไปบอล
อ๋อ เฮ้ยเฮ้ยเล่นไม่ได้ยังกดไม่ได้ยังกดไม่ได้
แค่ขากูเอาหมดอ่ะ
คนเหรอคนหรือบอท มันยิงใครไม่รู้อ่ะ
ข้างในบอท
นี่มันยังไม่หมดอีกเหรอข้างนอกโอ้
ข้างในบอสนี่หว่า ข้างในบอส
แมวนอนไวจังครับโอ้ยเลออนมันใส่ง่วงอยู่
อืมข้างในเหมือนจะไม่มีใครเข้าเลยปะเนี่ยตอนนี้
ใช่เหรอจริงปะเนี่ย1 นาทีไม่มีกดเลยเหรอ
เข้าไปแล้วไม่ใช่เหรอมันยิงกันอยู่มันยิงกันเข้ามา
มันเข้าไปแล้วไม่ใช่เหรอ
เออพี่เบนซ์ล็อกมองอยู่เฮ้ย
มันไม่เคลียร์บอสเลยอ่ะ
มันมีเสียงอยู่ช่วงต้นเกมอะ
น่าจะรอเคลียร์ตอน 10 นาทีมั้ง
หรือว่าโดนบอสยิงตาย
เออไม่แน่นะ
มีความเป็นไปได้สูงมาก
เออไปออกข้างในปะล่ะพี่เออแต่เกาะสภาพก็ได้อยู่พี่ยศทนกระสุนได้เกาะฮะ
ได้อยู่ได้อยู่
เออเอาไหมเอาไหม
ไปไปไป
อ่ะ
เอา
ปะ
ต้องเอาแล้วแหละต้องเอาแล้วแหละไป
หยิบกระเป๋าแล้วจังหวะนี้ยังไม่มีใคร
ข้างนอกมันยังมีเสียงอยู่เลยอะ
ของเต็มเป่าแต่ไปเอาเพิ่มแค่
ห้ามใคร ตีนี้ไม่มีใครห้ามใครนะไอ้เหี้ยเล่นหาความตาย
<laughs>
<laughs> ออกเรดาร์เสี่ยงจัดแต่เราออกข้างในเนี่ยปลอดภัยเพื่อความปลอดภัยใช่ปะ
เออ
โอ้บอทบอสว่ะ
มันเปิดแบบเป็นใจให้เราเลยวะ
เออมันไม่ปิดประตูด้วย
เฮ้ย
ไอปอน
ตกใจเลยบอทพีคมายิงหน้ากู
<laughs> แล้วก็หุบกลับไปด้วยนะประเด็นไอ้เหี้ย
เนี่ย
พี่เบนซ์มาแล้วปะเอ้าทำไมเสียงประตูไม่มีวะ
นิ้ว วางโทรศัพท์ดัน ผมปิดละ
ปะวิ่ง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 
นิ้ววางโทรศัพท์เสียง
โอ้มึงปีนให้กูสิ ไอ้เหี้ยมึงปีนดิ
บอทห้องนี้ไม่มีใช่ไหมนะ
เดี๋ยวเคลียร์
เฮ้ยมีศพคนตาย
เรียบร้อยโดนบอดตาย
ใช่เหรอเออมันโดนบอทนั่นแหละ
มันยังไม่ได้อะไรไปเลยอ่ะ
นี่ไม่มีใคร
เออไอ้เหี้ยเอาชีวิตมาทิ้งที่คลังแสงไง
ห้องเซฟอะ
<laughs> เฮ้ย
ชีวิตไม่อเนจอนาถเนาะ
พี่เบนซ์ ไอ้เหี้ย เฮ้ย RPK RPK
โอเคบอลอาร์บีเค
ใครยังไม่มีเอาเลยใครยังไม่มีเอาเลย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยบอทลูกซองยิงไม่เข้ากูยิงไม่เข้ามันจะตายแล้วมันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว
บอลลูกซองบอลลูกซอง
ผมยิงไปแม็กหนึ่งอะ
ตาย
ตายปะโอเค
ขอเอเจได้ปะ โอ้ซองไหม
เอ้ามีศพตรงเนี้ย เฮ้ย M110 ไอ้เหี้ยแต่งเต็มมันโดนบอทยิงตายไอ้เหี้ยบอทเราดูดิสเต็มจัด
โดนบอด
M110 MK AKM สโคป 1C อยากได้วะ
อิ่มปะล่ะ
ใช่อิ่มเฉยอะไร
เฮ้ย ซีดี
อะไร
ที่เดิมเลยเพื่อน
ทำไม
ซีดี
ซีดี
เฮ้ย
จริงดิ
ฮะ
จริงที่เดิมเลย
ฮะ
เฮ้ยเหี้ยซีดี
What the fuck
ไอ้เหี้ยที่เดิมเลย
อะไรกันนะ
ไหนเดี๋ยวโชว์คนดูดิไหนโชว์คนดูดิ
เหี้ย
What
เฮ้ยของจริง
โอ้ยตานี้
ไอ้เหี้ยที่เดิมเลยเพื่อนนี่
M9 กูโดนกบไปเลยอ่ะจริงไอ้เหี้ยเอกสารลับ What the fuck
ไอ้เหี้ยสองแผ่นแล้วเพื่อนตรงเนี้ย
เอ้าไอ้เหี้ย M9 กูคอนเทนต์นี้จบแล้ว ไอ้เหี้ยโดนกบโดย CD จบเลยเปิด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 เลย เดี๋ยวเซอร์ฟ้ามาแล้วดุมๆฮะร้องแค่เอื้อนะเต็มหัว
M80 นะเนี่ยตัวเนี้ยบอทอะ
โอ้แล้วปืนแม่งอย่างดีเลยนะ M4 ใครวะเนี่ย CD น้องแนทแทงจังคนดูยังไม่รู้ใช่ไหมราคาเท่าไหร่อ่ะไหนปอนเอามาลองดูดิเพื่อน
นี่ drop ให้ดู
เอ้ยวันหนึ่งไหน
drop ละ drop ละ
ไหนวะไอ้เหี้ย
ไม่อยากจะเชื่อโดน
ไหนวะ
โดเนทวันนี้เป็นผลว่ะพี่
อ๋อ นี่นะฮะทุกคนไอ้เหี้ยมันอยู่ในคลังผมว่ะ เฮ้ย นี่ทิ้งละบอลเพื่อน เราดูยศได้ซีดีออกโอ้ลองได้ซีดีตอนนี้เมียตื่นนะแต่
อะไร
<laughs> ผลพวงมาจาก M9 นะครับ M9 กระบอกนี้สามารถทำเงินได้ในคลังแสงนะครับเท่าไหร่วะ 450,000 นะครับบวก100นะครับผม
โอ้โห
<laughs>
ทำเงินได้วะ
เฮ้ยมันคนตาย
ใช่เหรอ
ใช่เหรอ
อ๋อนี่ไงศพคน
ไอบอท
อืมอุ้ยโกหก
เออนี่ไง
ใช่เหรอมันโดนบอทยิงตายเหรอวะ
เฮ้ย
โอ้ยเหี้ยอิ่มเลยอ่ะ
โอ้โดนบอทยิงตายไอ้ที่เดิมเลยอ่ะ
เอ๊ะขอใส่ยงได้เปล่า
ขอดูงั้นขอ
ได้พี่แป๊บนึงผมขอแม็
save นะ
ขอ
กก่อน
ปอน
บอทนะครับเออเอาไปเลย
หลบจากประตูให้หน่อยขอ save ขอ save ขอ save
ขอหมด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 
ปอนหลบไอ้เหี้ยปอน
พี่ ระเบิดอย่างเยอะ
ไอ้เหี้ยมึงหลบก่อน
เออระเบิดโคตรเยอะอะ
ไอ้เหี้ยปอน
ระเบิดเยอะจริงขอสักสามลูกอะพี่อะไรเพื่อน
อ๋อกูจะเปิด save เพื่อนใช่เหรอ
โอเคโอเค
กูตะโก
เชียของไม่งอย่างดี
เฮียแล้วอย่างมันไม่มีเลยเหรอ
นเรียกมึงตั้งแต่อุ้ยซีดีไอ้เหี้ยซีดีไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ใช่เหรอ ใช่เหรอ
เอาแล้วว่ะ
เอาแล้วเอาแล้ว
มาแล้วว่าซีดีเพื่อน
เอาแล้วว่ะ
โอ้โห
กูมาแล้วว่า
เอาเรื่องจัด
เอ้ยดีใจด้วยครับคุณยศในที่สุดก็ออก
โอ้ M61 จริงด้วย
ครับเขาตื่นแล้ว
ไอคิด
ไม่
ตัวนี้
แล้ว
เฮียไอแต่ว่าไอคนที่เศร้าสุดอะไม่ใช่เราหรอกไอเฮียแต่เป็นมันไอเฮียตัวที่ตายหน้าไอเฮียเนี่ย
อืมใช่เพื่อน
ดีนะห้ามเพื่อนทันอ่ะไม่งั้นนะไอ้ปอนไอ้อะปอน
ขอหลบดี
ไม่งั้นไอ้ปอนแผ่นที่3ไอ้เหี้ยดูทรงแล้ว
เออ มาว่า
7 ล้าน
ในที่สุด
ในที่สุด
กลางไลฟ์ว่ะเพื่อน
ไอ้เหี้ยกูเปิดไฟขึ้นมาดีใจเลยไอ้เหี้ย ถูกโต๊ะ
<laughs>